สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาวรรณ อินตรักษา นักเรียนเตรียมบริหารรุ่น ยี่สิบเอ็ด ลำดับที่ สิบสี่ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอบเรื่องแผนการตลาด เก้า ข้อค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ส่วนลดและกำไรขายปลีก ห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี บี โอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น โกเลจิน ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาท User ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดสิบสาม บาท ส่วน P Member สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ดี เอ็น Member ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสอง บาท ข้อที่ สอง โบนัสชุดผลิตภัณฑ์ ดี เอ็น Number ดี เอ็น ดับเบิลยู โบนัส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น เราแนะนำ A ซื้อเซตหนึ่งเท่ากับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คูณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันสองร้อยสี่สิบหก บาท และได้รับ สองร้อยสี่สิบสาม ดี เอ็น ดับเบิลยู Point เพื่อสะสมขึ้นตำแหน่ง ดี เอ และ ดี พี คิว วัน ข้อที่ สาม โบนัสเริ่มต้นธุรกิจ Fast Start Bonus เอฟ เอส บี สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตำแหน่ง ดี เอ หนึ่งพัน ซี พี วี ชั้นที่ หนึ่ง บริษัทจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การคำนวณของเราคิดจาก สองพัน ซี พี วี จะได้ สามพัน บาท ในตำแหน่งนี้จะได้แค่ชั้นลูกชั้นเดียวนะคะ ตำแหน่ง ดี พี คิว วัน สองพัน ซี พี วี ชั้นที่ หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามพัน บาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน บาท ชั้นที่ สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย บาท ชั้นที่ สี่ สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อย บาท Rookie ดี พี คิว วัน บวก หก ดี เอ ร้อยห้าสิบ บวกเปอร์เซ็นต์ สามพันหนึ่งร้อย บาท ชั้นที่ สอง ห้าสิบ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ชั้นที่ สาม ยี่สิบ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย บาท ชั้นที่ สี่ ยี่สิบ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ Infinity หนึ่งร้อย บาท Rookie วัน ดี พี คิว วัน บวก สิบเอ็ด ดี เอ ร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อย บวก <laughs> ขอโทษค่ะ ร้อยห้าสิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามพันสามร้อย บาท ห้า ชั้นที่ สอง ห้าสิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสามร้อย บาท ชั้นที่ สาม ยี่สิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อย บาท ชั้นที่ สี่ ยี่สิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อย บาท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Infinity สามร้อย บาท Rookie สอง ดี พี คิว วัน บวก ยี่สิบสอง ดี เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามพันห้าร้อย บาท ชั้นที่สอง ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชั้นที่สาม ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อย บาท ชั้นที่สี่ ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อย บาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Infinity ห้าร้อย บาท ข้อที่สี่ โบนัสขยายธุรกิจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ซี พี วี ก่อนขึ้นตำแหน่ง ดี พี คิว วัน ของทีมงานที่ให้การแนะนำตรง ข้อที่ห้า โบนัสส่วนตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังขึ้นตำแหน่ง ดี พี คิว วัน ยอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ซี พี วี คำนวณเป็นโบนัสส่วนตัว ข้อที่หก โบนัสบริหารธุรกิจ สิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณชั้นละ สองเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้น คิดตามลำดับการแนะนำ เลเวลที่หนึ่ง ตัวเราแนะนำมาห้าคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่ากับ ห้า ซี พี วี รวมคูณ สองเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่สอง ทุกคนทำเหมือนเรา ห้าแตกห้าเป็น ยี่สิบห้า เลเวลสาม ยี่สิบห้า แตก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลเวลสี่ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แตก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า เลเวลที่ห้า หกร้อยยี่สิบห้า แตก หกร้อยยี่สิบห้า ก็เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ทำเหมือนกันทุกชั้น ซี พี วี รวมคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ลึกถึง ห้า ชั้นเลยนะคะ ทำคะแนนทุกชั้นก็จะได้คะแนนทุกชั้นเหมือนกันค่ะ ข้อที่เจ็ด โบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่แปด โบนัสทีมแข็ง สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ D A ดี พี คิว วัน เนาะ ก็คือซ้ายขวานะคะ ถ้าซ้ายขวารวมกันก็ A สองเปอร์เซ็นต์ B สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถ้าอย่างเช่นว่าเป็น สามหมื่น ซี พี วี ก็ สามหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเป็นทีมอ่อนเนาะ ถ้าเป็น ห้าหมื่น ซี พี วี สามหมื่น คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ สามพัน บาท ก็คือตัวนี้จะคือทีมแข็งเนาะ ถ้า อ่า อย่างเช่นอีก สองหมื่น ซี พี วี หายไปไหน ก็ยกไปคำนวณในรอบเดือนถัดไปเนาะ อย่างเดือนนี้เราก็เท่ากับว่าเราได้ เก้าพัน บาท ข้อที่เก้า โบนัสแมทชิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสทีมแข็งของทีมงานตามลำดับการแนะนำ จากที่เราแนะนำทุกคน ดี เอ็น รักษายอด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี พี วี อย่างเช่น ลูกหลานเหลนโหลนอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี พี วี ลูก ห้าสิบเป เปอร์เซ็นต์ หลาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โหลน สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ตามแผนการตลาดทั้ง แปด ข้อต้องมีการรักษายอดตามตำแหน่ง เริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี พี วี หากไม่มีการรักษายอดจะไม่มีการคำนวณรายได้